คือเราไม่สามารถจะบอกเด็กว่าห้ามใช้ AI AI ติดคุกไม่ได้
คิดว่าการศึกษาไทยแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าคงต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติม
ยินดีต้อนรับสู่ Education Unpacked ตอนที่ 2 นะครับ ตอนนี้เฮงก็อยู่ที่ Chulalongkorn Business School เป็นหนึ่งในโรงเรียน Business School ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านคณบดีกับรองคณบดี วันนี้จะมาหาแนวทางกันว่าปริญญาโทในอนาคตเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราควรเรียนอยู่หรือเปล่า เพราะว่า AI ก็เข้ามาเปลี่ยนการทำงานของเราค่อนข้างเยอะ เพื่อมาดูว่าแนวทางในอนาคตเนี่ยเราควรมี skill มี mindset แล้วการเรียนปริญญาโทเนี่ยยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ไหมเดี๋ยวรอไปฟังกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคณบดีของ Chulalongkorn Business School นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธนทัศน์โมคคมกุลนะครับ ก็เป็นคณบดีของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หรือว่าเรียกสั้นๆครับ CBS
โอนะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพิชยากัวไลรัตน์นะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ Chulalongkorn Business School ค่ะ
มาเข้าคำถามแรกกันเลยครับ ในยุคที่ AI นะครับเข้ามาค่อนข้างเปลี่ยนอุตสาหกรรม แล้วก็หลาย ๆ อย่างเราเตรียมตัวเด็กนักเรียนเราเนี่ยให้ออกไปเจอกับโลกนี้ได้ยังไงบ้าง
เพราะคุณเคนคงพอทราบว่า AI เนี่ยมันเข้ามาเร็วมาก จนบางทีการปรับตัวต่างๆเนี่ยเราต้องพยายามปรับตัวให้เร็ว โดยเฉพาะยิ่งเราเป็นคณะที่บริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานทางธุรกิจเนี่ยการเปลี่ยนแปลงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อยู่ในยุคที่สมัยก่อนเนี่ยคุณเคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีอะไรก็ถาม Google เดี๋ยวนี้ไม่ถาม Google ละมีอะไรต้องถาม AI
มันเร็วกว่าเนาะ
มันเร็วกว่ามันเร็วมากจนพวกผมเองนะที่เป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเยอะมากรวมถึงต้องเข้าใจเด็กรุ่นใหม่ที่เขาจะก้าวขึ้นมาเราก็มองเหมือนกันว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเราสอนเด็กจบใหม่ไปเนี่ยเอางานหายไปหมดละเราพยายามคุยกันในกรรมคณะเยอะมากเลยว่าเราจะปรับตัวยังไงเราสามารถทำไงบ้างสุดท้ายเราก็มองว่า
มันเร็วกว่า
AI คงไม่สามารถที่จะมาทดแทนคนได้ 100% ต้องบอกว่า AI คงจะมาทำงานช่วยแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยผมเชื่อว่า AI ยังไม่สามารถทำได้เหมือนคน 100% AI สามารถตัดสินใจได้แต่
ครับผม
AI ไม่สามารถที่จะทดแทนการตัดสินใจของคนได้คำตอบสุดท้ายต้องถูกกำหนดโดย
ก็ต้องเป็นคนอยู่ดี
คนให้ AI ตัดสินใจเกิด AI ทำผิด AI ติดคุกไม่ได้ตำรวจจับ AI ไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย judgment ต่างๆสุดท้ายก็คือขึ้นอยู่กับคนตัดสินใจ
อาจารย์ก็คือแนะนำให้คุ้นชินกับมันเรียนรู้ที่จะใช้มันแต่ก็ต้องใช้มันอย่างควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือเราต้องพยายามบอกเด็กว่าเราใช้ AI ให้ถูกได้ยังไง
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการเอาเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ในแง่ของการทำงานนะคะ เข้าใจว่า skill แรงงานเนี่ยต่อไปเนี่ยที่เป็นความต้องการของ industry ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป การเรียนการสอนต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Business School ของเราก็ต้องมีการปรับเพื่อให้ทักษะของนิสิตที่จบจาก Business School ของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานนะคะ สิ่งที่ภาคธุรกิจต้องการเนี่ยก็คือในแง่ของ AI literacy คณะก็มีการปรับในแง่ของการเรียนการสอน ก็คือมีการเอา AI เนี่ยเข้ามาใช้ในแง่ของการเรียนการสอนเยอะขึ้น มีการพัฒนารายวิชาต่างๆ ใหม่ขึ้นมาเพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการของ industry นะคะ
ย้อนไปเมื่อประมาณแบบ 5-6 ปีที่แล้วยังไม่มี AI เข้ามาขนาดนี้อาจารย์ เดี๋ยวนี้เรา อนุญาตให้เด็กใช้ AI ในการเรียนการสอนขนาดไหนสมมติว่าเขียน essay แล้วกันอาจารย์
บางโปรแกรมเนี่ยเราก็จะมีการเขียนชัดเจนอยู่เลยใน syllabus นะคะว่าน้องใช้ AI ได้ประมาณไหน คือจริงๆแล้วเราคงห้ามไม่ได้กับการใช้ AI นะคะ เพราะจริงๆในส่วนของคณาจารย์เองเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนงบประมาณให้อาจารย์ subscribe ไอ้ตัว AI โปรแกรมช่วยในแง่ของการพัฒนาการเรียนการสอน การทำ research ให้มัน efficient มากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของนิสิตเองอ่ะเราก็คงห้ามไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้จบไปน้องควรจะมี AI literacy เพียงแต่ว่าเราก็จะมีการชี้แจงนิดนึงว่าถ้าสมมติน้องๆเอา AI มาใช้ตรงนี้น้องๆต้องมีการชี้แจงนิดนึงว่าน้องใช้ AI ประมาณไหน ส่วนไหนที่น้องใช้ AI ส่วนไหนมาจากการคิดวิเคราะห์ของน้องๆเอง
ตรงนี้น่าสนใจเนาะเพราะเคนก็เชื่อว่าคงมีหลาย ๆ สถาบันเนี่ยอาจจะแบบห้ามใช้ AI ไม่ควรสอนให้ใช้ AI อะไรเงี้ย
ผมไม่สามารถบอกให้เด็กห้ามใช้ AI แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือถ้าคุณใช้ AI คุณใช้แค่ไหน และส่วนไหนที่คุณใช้ ส่วนไหนที่คุณตัดสินใจเอง การให้คะแนนต่างๆ ตรงนี้ครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงละเราต้องรู้แล้วว่าเราสามารถให้คะแนนคนที่ทำเนี่ยตรงไหนถึงจะเหมาะสม ถ้าเด็กใช้ AI เด็กต้องเขียนบอกมาว่าการใช้ AI เราใช้แค่ไหน เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องพยายามปลูกฝังคนรุ่นใหม่ ให้เขาสามารถมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้ AI อย่างถูกวิธี
ในมุมคนทั่วไปก็อาจจะมีคำถามว่าในเมื่อแบบ AI เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแบบนี้ครับปริญญาโทยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ไหมบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการเสียเวลาการทำงานหรือเปล่าบางทีก็เสียเวลาการทำมาหากินทำเงินหรือเปล่าเงี้ยครับอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างครับ
จริงผมว่าการมีประสบการณ์ก่อนเรียนโทนี่สำคัญนะครับบางทีเด็กที่จบปริญญาตรีแล้วเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยนะว่าที่ตัวเองเรียนชอบไหมบางทีเราจบแล้วเนี่ยตกลงที่เราเรียนมาเนี่ยคือสิ่งที่เราจะอยู่กับเขาอีก 40 ปีไหมซึ่งผมเชื่อว่าคนที่จบปตรีเนี่ยถ้าไปทำงานก่อนเขาจะเจอสิ่งที่เขาชอบ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าการไปเรียนต่อเนี่ยหลังจากที่เขาค้นพบอะไรบางอย่าง ว่าเขามีความสนใจเรื่องนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเติบโตในสายอาชีพด้านนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาเหมือนกัน รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า AI สามารถตอบได้ แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วประสบการณ์ของผู้สอน ประสบการณ์ของอาจารย์ ประสบการณ์ของผู้เรียนด้วยกัน อันนี้ผมเป็นส่วนสำคัญที่ AI ไม่สามารถที่จะทดแทนได้ หลักสูตรที่คณะบัญชีเรามีเนี่ยบางคนเป็นหมอก็สนใจทำธุรกิจ ซึ่งผมว่าโอกาสที่เราจะเจอคุณหมอแล้วมาเรียนร่วมกันเนี่ย2 ปีเนี่ยผมมันยากนะครับ ได้คุยได้แลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ตรงนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของการเรียนปริญญาโท แต่ปริญญาตรีเราจะเรียนเป็นเฉพาะกฎหมายก็กฎหมายเลย เรียนบริหารธุรกิจก็ธุรกิจอย่างวิศวะ แต่พอปโทปุ๊บหลักสูตรที่คณะเรามีเนี่ยมันสามารถที่ทำให้ผู้เรียนจากหลากหลายสาขาเข้ามาเรียนด้วยกัน
เหมือนเป็นการลงทุนมากกว่าจะเป็นการเสียเงินเนอะเหมือนเราแบบซื้อประสบการณ์การแบบย่อยแทนที่เราจะต้องไปอยู่เจอเองเราก็เรียนรู้จากเพื่อนเพื่อนก็ให้กัน
ใช่ใช่ ถูกครับเพราะมันเหมือน shortcut case study ของบริษัทที่ทำงานมา แล้วบาง case study อาจจะต้องมีเรื่องของการสอบถามผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งผมว่าโอกาสถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยจะไปสัมภาษณ์ใครเนี่ย
ยาก
ใครจะสัมภาษณ์
ครับ
มันเป็นสิ่งที่คนที่เรียนปริญญาโทได้ คนที่ไม่เรียนอาจจะไม่ได้
ครับการที่มาจากการศึกษาเนอะผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเขาแบบมาทำรายงานมาทำอะไรก็จะเปิดกว้างที่จะแชร์ประสบการณ์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
CBS มีเปิดหลักสูตรหลายแบบมากเลยครับอาจารย์เกดเห็นบางอันก็น่าเรียนมากๆ รวมถึงตัวหลักสูตรตัวใหม่ตัว LGO แนะนำนิดนึงว่าหลักสูตรแบบไหนอาจจะเหมาะกับใครรวมถึงตัวหลักสูตรตัวใหม่ว่าเหตุผลที่เปิดตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยมีเพราะอะไรครับ
หลักสูตรที่มีอยู่ปัจจุบันก่อนนะครับจะบอกว่าหลักสูตรของคณะเนี่ยถ้าแบ่งง่ายๆแล้วกันเรามีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรแบบ general นะอย่างเช่น MBA คนที่สนใจทุกสาขาสามารถเข้ามาเรียนได้เลย ก็คือต้องการเรียนในเรื่องของภาคธุรกิจ ก็จะเรียนหัวข้อต่างๆ ในแต่ละภาควิชา คนที่จบหลักสูตรนี้ก็สามารถที่ทำงานและเป็นผู้บริหารได้ เรามีหลักสูตรทางด้านของ MSIT ที่เราโฟกัสธุรกิจ แต่ว่าจะมีการเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำงาน MSCG เป็นเรื่องของ corporate governance ซึ่งผมว่าสำคัญเหมือนกันเรื่องธรรมาภิบาล แต่มีหลักสูตรอีกหลักสูตรอีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลย เป็นหลักสูตรเฉพาะด้านบัญชีที่คนสามารถที่จะมาต่อยอดได้ และปัจจุบันเนี่ยเรามีหลักสูตรที่สามารถที่จะให้คนที่ไม่จบบัญชีก็เรียนได้ด้วยนะ
อ๋อโอเคมีคำถามเมืองจะถามเลยว่าถ้าไม่เรียนบัญชีมาสามารถเรียน
นะครับ ได้ได้เราเพิ่งปรับเราสามารถให้คนที่ไม่ได้จบตรีบัญชีเข้ามาเรียนได้เหมือนกัน
ได้ ครับผม
เรามีหลักสูตรทางด้านของ branding นะอันนี้ของภาควิชาการตลาดและหลักสูตรกลุ่มนี้ก็คือหลักสูตรที่คนคิดว่าสนใจเฉพาะเรื่องเป็นหลักสูตรเฉพาะทาง
ก็เมื่อกี้แอบได้ยินมาว่ามีตัว LGO ใช่ไหมครับอาจารย์เห็นว่าเพิ่งเซ็น
ครับ
MOU มาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยน่าสนใจมากเป็นอะไรฝากเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เป็นหลักสูตรที่เราได้มีความร่วมมือกับทาง MIT นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ถือเป็น MIT ก็ถือเป็นสถาบันที่การศึกษาชั้นนำเป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะครับหลักสูตรนี้ต้องบอกคุณเคนว่ามันเป็นปัญหาของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ
ครับ
3-40 ปีที่ผ่านมา คนไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรม ทาง MIT ก็เลยต้องการที่จะสร้างหลักสูตรมาให้คนที่เรียนมีความรู้ทั้งทางด้านของวิศวกรรม บวกกับความรู้ทางด้านของธุรกิจ เราต้องสามารถที่จะแก้ปัญหาทางเชิงอุตสาหกรรม แก้ปัญหาธุรกิจโดยที่ต้องมองในมุมมองที่เชื่อมโยงกันได้ ความน่าสนใจก็คือทำให้คนที่เขาเรียนอ่ะบางทีเขายังไม่ต้องลืมวิศวะนะเขายังเข้าใจในเชิงของเทคนิคงานเดียวกันเขาต้องมี business mindset ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนครับเราก็มีการเซ็น MOU กับบริษัท 5 บริษัทใหญ่ที่จะเป็น founding partners ให้เราเป็นคนที่คอยช่วย แล้วก็อาจจะมีการรับเด็กที่เรียนในหลักสูตรนี้เข้าไปทำงานด้วย
ซึ่งมองเราก็คิดว่ามัน win-win เนาะเพราะอุตสาหกรรมก็ได้เด็กจากจุฬาซึ่งก็เป็นมหาลัย
ใช่ใช่
top ๆของประเทศไทยไปช่วยผมเชื่อว่าเขาก็มองว่าเด็กๆที่เรียนตรงนี้สามารถช่วยแก้ปัญหาในบริษัทเขาได้จริงๆเนาะครับเคนก็มองจุฬาเป็นมหาลัยต้นๆเนาะดูอันดับต้นๆของประเทศไทยอะไรเงี้ยครับในเรื่องการเข้าก็เรียกว่ามีการแข่งขันอะไรเงี้ยอาจารย์มีเกณฑ์อะไรที่จะพอแชร์ได้ไหมครับผู้สมัครจะได้เตรียมตัวได้ถูก
ครับ ครับ ทุกหลักสูตรจะมีเกณฑ์
ไม่เหมือนกัน
ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีวัน Open House นะครับก็อาจจะเข้ามาฟังได้ว่าแต่หลักสูตรเนี่ยมีเกณฑ์ในการคัดเลือก มีเกณฑ์ในการที่สมัครยังไงบ้างนะแต่ส่วนสำคัญก็คือในเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษ
ครับแล้วหลักสูตรพวกนี้ครับอย่างที่อาจารย์บอกถ้าผมไม่ได้จบ marketing ผมสามารถสมัครได้ไหมครับได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเพราะว่าหลักสูตรแทบจะทุกหลักสูตรของเราเนี่ยคนจบสาขาไหนสามารถเรียนได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะมองเรื่องของความต้องการถ้าจบสายนี้แต่ทำไมสนใจเรียน marketing เพราะอะไร
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะมีโจทย์ที่ชัด เนื่องจากว่าบางหลักสูตรเราอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรามีผู้สมัครหลายคนพอมีผู้สมัครหลายคนปุ๊บคราวนี้ปัญหาละว่าเราจะเลือกยังไงนั้น background ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนที่สำคัญคือเรามองว่าอนาคตเขาสามารถจะเอาวิชาที่เราเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ยังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับนอกเหนือจาก background เขา
เรียนที่มีบุคลิกที่อยากจะได้ละกันหรือว่าเด็กๆที่ประสบความสำเร็จถ้ามาที่ CBS แล้วมีบุคลิกยังไงบ้างหรือน้องๆที่อยากจะเข้าเนี่ยมีคำแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้างครับ
คืออยากให้น้องๆมาเรียนไม่เรียนอย่างเดียวค่ะ ให้น้องๆทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ เพราะจริงๆเราเข้าใจว่า skill หนึ่งที่เป็นที่ต้องการของ industry เนี่ยความรู้ไม่ใช่อย่างเดียว แต่เขาต้องมี skill ในแง่ของความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เขาต้องสามารถ deliver สิ่งที่เขาคิดได้ เพราะฉะนั้นการที่น้องๆทำกิจกรรมต่างๆ ผ่าน extra curricular activity ที่เรามีใน business school มันจะเป็นการช่วยพัฒนา skill ด้านนี้ของน้องๆ ซึ่งเรามีกิจกรรมเยอะมากที่น้องๆสามารถเลือกได้ตรงตามความต้องการของน้องๆได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้นอกจากน้องๆจะได้องค์ความรู้จาก business school ของเราแล้ว น้องๆได้ skill ที่จำเป็นในการทำงานในโลกปัจจุบันคือน้องต้องทำงานกับคนอื่นได้ เราต้องมีความเข้าใจคนอื่น เราต้องสามารถ communicate สิ่งที่เราคิดได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ เด็กใน business school ของเราจะต้องมีค่ะ
ลิงก์ไปถึงคำถามต่อไปเลยครับอาจารย์เพราะว่าหลายคนคงสงสัยว่าการที่มาเรียนที่ CBS เนี่ยมันแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง
ทุกมหาวิทยาลัยผมเชื่อว่าเราให้ความรู้เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าการที่เข้ามาเรียนในคณะบัญชีจุฬาเราคงไม่ได้สอนแค่ความรู้อย่างเดียว เราต้องสอนให้เขามี ecosystem ที่มีเพื่อนๆร่วมคลาสที่เราพยายามคัดเลือกคลาสที่ดีๆให้เขามี alumni และมีศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง ตรงนี้ผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยเราสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับคนเรียนได้ ไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียว นิสิตต้องมีเรื่องของความตัดสินใจที่ถูกต้อง เราต้องถูกต้องทั้งในเชิงของหลักการจริยธรรมแล้วก็ธรรมาภิบาล
จริงๆเคก็มีเพื่อนที่จบ BBA จุฬาแต่ละคนก็ไปเปิดธุรกิจเปิดอะไรแล้วก็มีงาน alumni เจอกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ build community build
ใช่ครับคุณเคนBBA เราเพิ่งจัดงานครบรอบ 30 ปีไป แล้วเราก็ผลิต alumni มา 30 ปีแล้ว หลายพันคนสร้างบุคลากรให้กับสังคมของเรา
เราได้รับรองมาตรฐานการศึกษาระดับนานาชาติด้วยนะคะที่เรียกว่า Triple Crown Accreditation นะคะก็คือการเรียนการสอนของเราคณาจารย์ Facility ต่างๆ ที่เรามีที่ Business School แล้วก็ในแง่ของ Staff ของเราด้วยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือเราได้รับการรับรองมาตรฐานระดับนานาชาติ ก็คือส่วนหนึ่งเราได้รับมาตรฐานที่เรียกว่า AACSB ก็เป็นมาตรฐานการเรียนการสอนทางฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกา EQUIS เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานการเรียนการสอนฝั่งของทางสหภาพยุโรปคือ MBA โปรแกรมของเราก็ได้รับรองมาตรฐานการศึกษาที่เราเรียกว่า AMBA ซึ่งเป็นมาตรฐานการศึกษาที่รองรับโดยสหราชอาณาจักร ตัวนี้การรับรองมาตรฐานการศึกษาระดับนานาชาติส่วนหนึ่งก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีการปรับการเรียนการสอนของเราตลอดเวลา ทั้ง curriculum ต่างๆ ที่เรามีหลักสูตรต่างๆ ในแง่ของพวกรายวิชา เราก็ต้องพัฒนาให้มันตอบโจทย์ความต้องการของ industry เสมอนะคะ
อาจารย์คิดว่าการศึกษาไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างในเชิงแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิดว่าคงต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นการสังเกตส่วนตัวจากน้องๆที่ พูดตามตรงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา การเรียนการสอนมันถูกปรับให้เป็นออนไลน์ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบางทีในแง่ของ concentration ของน้องๆ เวลาเรียนออนไลน์ น้อยลงเมื่อเทียบกับการเรียน face to face on site ทำให้ตอนที่น้องๆเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับนิดหนึ่งในแง่ขององค์ความรู้ของน้อง
น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับทุกคนรออะไรครับกดสมัครได้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ